ตลาดเล่งบ๊วยเอี๊ยะเป็นตลาดที่ขยายตัวจากตลาดเยาวราชหรือตลาดเก่า มาถึงซอยศาลเจ้าเล่งบ๊วยเอี๊ยะในยุคที่การค้าขายรุ่งเรือง ในอดีตตลาดเล่งบ๊วยเอี๊ยะจะคึกคักตลอดทั้งปี เพราะเป็นแหล่งของสด เครื่องปรุง และผลไม้นำเข้าคุณภาพดี แต่วันเวลาที่เปลี่ยนไป ของต่างๆเหล่านี้สามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้า ผู้คนจึงมาเดินจับจ่ายที่ตลาดกันน้อยลง จะคึกคักแค่เฉพาะในช่วงเทศกาลประเพณี เมื่อรถไฟฟ้าใต้ดินขยายเส้นทางมาถึงเยาวราช โดยมีสถานีวัดมังกรอยู่ตรงข้ามกับตลาดเล่งบ๊วยเอี๊ยะพอดี ทำให้นักท่องเที่ยวประชาชนทั่วไปต้องเดินผ่านตลาดเพื่อเข้าสู่ใจกลางของเยาวราช ความคึกคักที่คับคั่งด้วยผู้คนจึงกลับคืนมา กลายเป็นมนต์เสน่ห์อย่างหนึ่งของถนนเส้นนี้